สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะในส่วนของเรื่องความน่าจะเป็นกันนะคะเราจะมีสถานการณ์นะคะในแต่ละสถานการณ์แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในคำถามของแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะได้หรือไม่ได้นะคะหรือว่ามีเหตุผลอะไรยังไงบ้าง นักเรียนเปิดนะคะไปดูที่แบบฝึกหัดข้อแรกเลยนะคะสถานการณ์ที่1ที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะเขาบอกว่า สถานการณ์ที่1เนี่ยดาวุฒสุ่มหยิบลูกปิงปอง1ลูกจากกล่องทึบที่มีลูกปิงปองสีเหลือง5ลูกสีชมพู3ลูกและสีขาว4ลูก กล่องทึบนั่นหมายความว่าเวลาเราสุ่มหยิบขึ้นมาเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะว่าเราจะหยิบได้เป็นลูกปิงปองสีอะไรเนาะเพราะฉะนั้นลักษณะ แบบนี้นะคะสถานการณ์ที่1เนี่ยมันก็เป็นการทดลองสุ่มเนาะ แต่คราวนี้นะคะเขาก็จะมาถามเราว่าข้อ1นะคะดาวุฒจะหยิบได้ลูกปิงปองสีขาวอย่างแน่นอนใช่หรือไม่เพราะเหตุใด เพราะฉะนั้นในกล่องเนี่ยในกล่องทึบมันจะมีลูกปิงปองใช่ไหมคะมีทั้งสีเหลืองสีชมพูและสีขาวใช่ไหมดังนั้นการที่จะบอกว่าดาวุฒเนี่ยต้องหยิบได้ลูกปิงปองสีขาวแน่นอนนั่นหมายความว่าเป็นไปใช่หรือไม่ใช่คะนักเรียน ไม่ใช่ใช่ไหมนะคะใช่หรือไม่เขาถามว่าใช่หรือไม่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าในกล่องอ่ะมันมีสีอะไรอีกด้วยคะนอกจากสีขาวมีสีชมพูกับสีเหลืองอีกด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะหยิบได้สีเหลืองก็ได้หรืออาจจะเป็นสีชมพูก็ได้หรืออาจจะเป็นสีขาวก็ได้เราไม่สามารถระบุได้ชัดเจนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ที่เขาถามว่าดาวุฒจะหยิบได้ลูกปิงปองสีขาวอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ก็แสดงว่าไม่ใช่นะคะเหตุผลก็เพราะว่ามันมีสีอื่นอยู่ด้วยดังนั้นก็มีโอกาสที่ดาวุฒอาจจะหยิบได้สีอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะก็คือจะหยิบได้อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่ะนะคะเหตุผลก็จะเป็นตามนี้ เห็นไหมคะเขาก็มีโอกาสที่จะหยิบสีขาวสีเหลืองหรือสีชมพูก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าจะหยิบได้เจาะจงเป็นสีขาวแค่อย่างเดียวเท่านั้นเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อ2นะคะเขาถามว่าดาวุฒมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูมากกว่าลูกปิงปองสีเหลืองใช่หรือไม่เพราะเหตุใด นะคะถามว่ามีโอกาสหยิบได้ลูกชมพูมากกว่าลูกสีเหลืองใช่หรือไม่ เราก็ไปดูซิว่า ลูกสีชมพูเนี่ยมีกี่ลูกคะมี3ลูกใช่ไหมในขณะที่ลูกสีเหลืองมีกี่ลูก มี5ลูกเพราะฉะนั้นนะคะโอกาสที่เราจะหยิบ ไปเจอสีชมพูมันมากกว่าสีเหลืองได้ไหมนักเรียน ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าสีชมพูอ่ะมันมีน้อยกว่าแต่ในขณะที่สีเหลืองเนี่ยมันมีมากกว่าเพราะฉะนั้นสีไหนมีมากกว่าก็มีโอกาสที่จะถูกหยิบได้มากกว่าเนาะในขณะที่ถ้าสีไหนมีน้อยกว่าก็มีโอกาสที่จะถูกหยิบได้น้อยกว่าไปด้วยนะคะดังนั้นการที่เขาบอกว่าอาจจะหยิบได้ชมพูมากกว่าสีเหลืองก็เลยไม่ใช่นั่นเองนะคะเพราะว่าในกล่องเนี่ยมันมีสีชมพูน้อยกว่าสีเหลือง นะ เพราะฉะนั้นเรียนก็จะเห็นว่า นะคะถ้าสมมุติว่าอยากได้ลูกชมพูใช่ไหมถ้าลูกชมพูอ่ะมีในกล่องมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะหยิบได้ลูกชมพูอ่ะก็จะมากขึ้นเท่านั้น นะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจยิ่งมากมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากนั่นเองนะคะมีความน่าจะเป็นมากนั่นเอง อ่ะ คราวนี้ต่อไปนะคะไปดูที่ข้อ3ข้อ3เขาบอกว่าดาวุฒมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียวใช่หรือไม่เพราะเหตุใดอ่ะนักเรียนลองตอบคำถามดูสิคะ เขามีโอกาสจะหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียวไหมเอ่ย เมื่อในขณะที่ในกล่องเนี่ยมีแค่ลูกปิงปองสีอะไรเท่านั้นคะทุกคน มีแค่สีเหลืองใช่ไหมสีชมพูนะคะแล้วก็สีขาว ใช่ไหมไม่ได้มีสีเขียวเลยเพราะฉะนั้นเขาจะมีโอกาสหยิบสีเขียวได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือจากผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็เหตุการณ์นี้ก็ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะในกล่องเนี่ยไม่มีลูกปิงปองสีเขียวอยู่เลย คราวนี้ต่อไปนะคะ ไปดูที่ข้อ4ข้อ4นะคะเขาบอกว่า ดาวุฒไม่มีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูเลยใช่หรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนคิดว่ายังไงดีคะ เขาแบบไม่มีโอกาสที่จะหยิบได้ชมพูเลยไหม ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าในกล่องมีสีชมพูไหมคะมีใช่ไหมถึงแม้ว่ามันจะมีจำนวนน้อยที่สุดก็ตามก็คือมีอยู่แค่3ลูกใช่ไหมคะในขณะที่สีเหลือง5ลูกสีขาวอีก4ลูก แต่ถึงมันจะมีจำนวนน้อยแต่มันก็ยังมีใช่ไหมนักเรียนก็มีโอกาสที่อาจจะหยิบได้สีชมพูก็ได้แต่โอกาสอาจจะเป็นไงคะอาจจะน้อยหน่อยแค่นั้นเองดังนั้นการที่เขาบอกว่าดาวุฒไม่มีโอกาสหยิบได้ลูกสีชมพูก็เลยไม่ใช่นั่นเองนะคะไม่ใช่เพราะว่าในกล่องมีสีชมพูด้วยเขาก็มีโอกาสจะหยิบได้สีชมพูเหมือนกันนะ คราวนี้ต่อไปนะคะไปดูที่ข้อ5ข้อ5เขาบอกว่าดาวุฒมีโอกาสหยิบได้ลูกปิงปองสีใดมากที่สุดเพราะเหตุใด นักเรียนคิดว่าเขาจะมีโอกาสหยิบสีอะไรได้มากที่สุดคะ ถ้าดูจากจำนวนที่มีอยู่ในกล่องตอนนี้ใช่ไหมในสถานการณ์ที่เขาบอกเรามาเนี่ยในกล่องจะมีสีเหลือง5ลูกสีชมพู3ลูกแล้วก็สีขาว4ลูกเพราะฉะนั้นสีที่มีมากที่สุดก็คือสีเหลืองใช่ไหมคะดังนั้นดาวุฒก็มีโอกาสที่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีเหลืองมากที่สุดนั่นเองเหตุผลเพราะว่าอะไรคะ ก็เพราะว่ามันมีจำนวนมากที่สุดในกล่องนั่นเอง เราก็จะได้คำตอบ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่านะคะจากที่เราตอบคำถามมา5ข้อเนี่ยใช่ไหมคะเราสนใจสีใดใช่ไหมถ้าสีนั้นมีจำนวนมากเราก็มีโอกาสที่จะหยิบได้สีนั้นมากขึ้นนะคะการที่เราสนใจสีเหลืองหรือสีชมพูนะคะสีที่เราสนใจแต่ละอันเนี่ย และมันคือเหตุการณ์ใช่ไหมหรือมันก็คือตัว E นั่นเอง ใช่ไหมคะ โอเคนะนี่คือสถานการณ์ที่1คราวนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูต่อกันที่สถานการณ์ที่2กันเลย ไปดูต่อที่สถานการณ์ที่2ในสถานการณ์ที่2โจทย์เขาบอกว่าคำป้อนะคะทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งเพราะฉะนั้นลูกเต๋ามาอีกแล้วนะทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะลูกเต๋ามีทั้งหมด6หน้าเพราะฉะนั้นแต่ละหน้าก็จะมีแต้มตั้งแต่1 2 3 4 5ไปจนถึง6แต้มใช่ไหมคราวนี้นะคะ ในการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งนะคะเขาถามว่าลูกเต๋าขึ้นแต้ม4อย่างแน่นอนใช่หรือไม่เพราะเหตุใด เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าไงคะ ทอดลูกเต๋าไปปุ๊บโยนไป1ครั้งมันต้องเป็นแต้ม4แน่นอน ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะว่าการทอดลูกเต๋าเนี่ยมันเป็นการทดลองสุ่มอย่างที่เราพูดถึงการทดลองสุ่มมาแล้วจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะว่าการทดลองสุ่มเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะเป็นไงคะบอกผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่เรารู้แค่ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุผลลัพธ์อะไรขึ้นได้บ้างแต่ไม่สามารถเจาะจงได้ว่ามันจะได้ผลเป็นอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นการโยนลูกเต๋าเป็นการทดลองสุ่มการที่มาบอกว่ามันจะต้องขึ้นแต้ม4อย่างแน่นอนนะคะมันก็เลยไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันมีแต้มตั้งแต่1ถึง6ใช่ไหมดังนั้นนะคะในการโยนลูกเต๋า1ครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดแต้มอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อ1คำตอบก็เลยไม่ใช่นะคะเพราะลูกเต๋ามีแต้มตั้งแต่1ถึง6ก็มีโอกาสได้แต้มอะไรก็ได้ใน6แต้มนี้ คราวนี้ต่อไปนะคะ ไปดูต่อที่ข้อ2ข้อ2โจทย์เขาบอกว่าถ้าลูกเต๋าเนี่ยไม่ขึ้นแต้ม10อย่างแน่นอน ใช่หรือไม่ เพราะเหตุใดเพราะฉะนั้น ทุกคนลองตอบดูนะคะ เขาบอกว่าลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม10อย่างแน่นอนใช่ไหมนักเรียน เพราะว่าลูกเต๋ามีแต้มได้ถึงแค่แต้มเท่าไหร่เองคะ ถึงแค่แต้ม6ใช่ไหมดังนั้นลูกเต๋ามีแต้ม10ไหม มีหน้าไหนของลูกเต๋าที่เป็นแต้ม10มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกเต๋าเนี่ยไม่ขึ้นแต้ม10แน่นอนก็เลยใช่นั่นเองนักเรียน ในเมื่อมันไม่ได้มีอยู่ในแต้มของลูกเต๋ามันก็คือเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันไม่ได้อยู่ใน S นักเรียนจำได้ไหม S ก็คือ sample space หรือว่าผลลัพธ์ทั้งหมดใช่ไหมคะ10เนี่ยแต้ม10เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน S เพราะฉะนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนนะคะความน่าจะเป็นก็ต้องเป็น0นั่นเอง เพราะว่าเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าจะได้แต้ม0เนี่ย E นะคะ NE เท่ากับ0ใช่ไหม นะคะดังนั้นนะคะ ความน่าจะเป็น0อันนี้ต่อไปนะคะไปดูต่อกันที่ข้อ3ข้อ3โจทย์เขาถามว่า ลูกเต๋าขึ้นแต้มใดแต้มหนึ่งจากแต้ม1ถึง6อย่างแน่นอนใช่หรือไม่เพราะเหตุใด เขาไม่ได้ระบุเจาะจงนะว่าต้องเป็นแต้มอะไรแต่รู้ว่ามันจะต้องขึ้นแต้มใดแต้มหนึ่งจาก1 2 3 4 5 6แน่นอนเขาพูดมาแบบนี้นักเรียนคิดว่าคำพูดที่เขาพูดเนี่ยใช่ไหมคะทุกคน ใช่ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ต้องขึ้นแต้มอย่างใดอย่างหนึ่งใน6แต้มนี้เพราะว่าลูกเต๋ามันมีแต้มตั้งแต่1ถึง6นะคะเพราะฉะนั้นข้อเนี้ยก็เลยใช่ละนะคะที่เขาพูดมาถูกต้องเลย อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่2นะคะก็คือจะเป็นสถานการณ์ของการทอดลูกเต๋าการทอดลูกเต๋าก็คือแบบโยนลูกเต๋าอ่ะนักเรียนใช่ไหมแบบโยนหรือแบบกลิ้งกลิ้งหรือโยนลูกเต๋าอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่เอาลงไปทอดในหม้อน้ำมันอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ โอเคเนาะคราวนี้ต่อไปนะคะเสร็จแล้วเราจะไปดูต่อกันที่สถานการณ์ที่3เลยค่ะ ไปดูสถานการณ์ที่3นะคะมีภาพประกอบนะคะเขาบอกว่าคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศในปี 2561 นะคะอันนี้จะอยู่ในหนังสือนะคะนักเรียนถ้าอยากจะได้ภาพชัดเจนเรียนสามารถไปเปิดดูในหนังสือได้เลยนะ เขาบอกว่าเนี่ยนะคะเขาก็จะมีสถิติมาให้นักเรียนแล้วเขาข้างล่างเขาก็จะมีข้อความบอกว่ารูปข้างต้นนะคะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับผู้แทนประเทศไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศในปีพุทธศักราช 2561 และได้รับรางวัลนะคะดังนี้และรางวัลที่ได้รับก็คือเขาจะบอกมาเลยว่าได้รับเหรียญอะไรบ้างใช่ไหม แล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่โจทย์เขากำหนดให้ก่อนแล้วกันเนาะดูจากรูปนี้นะคะก็จะมีหลายประเทศมากเลยที่เข้าร่วมใช่ไหมคะทั่วโลกเนาะโดยที่ประเทศไทยนะคะได้ส่งผู้แทนเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกนะคะจำนวน 41 คน ใช่ไหมเหรียญรางวัลเนี่ยได้มารวมทั้งหมด 41 เหรียญนะคะก็จะมีตั้งแต่เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะคะฝั่งขวาเรามาดูนะคะเขาบอกว่าได้เหรียญทองเนี่ย 11 รางวัลใช่ไหมได้เหรียญเงินนะคะ 23 รางวัลแล้วก็ได้เหรียญทองแดงอีก 7 รางวัลนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้อมูลที่เขากำหนดมาให้เนาะ อ่ะคราวนี้นะคะในสถานการณ์นี้เขาบอกว่า ถ้าเราสุ่มรายชื่อผู้แทนประเทศไทยขึ้นมา1ชื่อ นะจาก 41 คนเนี่ยสุ่มขึ้นมา1ชื่อก็จะเป็นการทดลองสุ่มละใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราสุ่มหยิบชื่อขึ้นมาเหมือนเราจับฉลากของขวัญใช่ไหมเรียนหยิบชื่อขึ้นมาเราไม่รู้หรอกว่าจะหยิบได้ใครใช่ไหมคะ เขาก็เลยถามเราว่าข้อ1นะคะผู้แทนประเทศไทยคนนี้จะเป็นผู้ที่ได้เหรียญเงินอย่างแน่นอนใช่หรือไม่เพราะเหตุใด หนึ่งชื่อที่เราหยิบขึ้นมาเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่ได้เหรียญเงินแน่นอนใช่ไหมอ่ะนักเรียนคิดว่ายังไงดีคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งชื่อต้องได้ชื่อของคนที่ได้เหรียญเงินแน่นอนใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมนักเรียนเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าใน 41 คนเนี่ยนะคะ 41 คนเนี่ยนักเรียนเขาได้รางวัลมีทั้งเหรียญเงินอ่ะเหรียญทองใช่ไหมเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดง ดังนั้นหนึ่งชื่อที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็น ชื่อของใครก็ได้ที่อาจจะได้เหรียญ ทองก็ได้หรือเหรียญเงินก็ได้หรือเหรียญทองแดงก็ได้ใช่ไหมคะก็ไม่สามารถที่จะเจาะจงไปหยิบเฉพาะคนที่ได้เหรียญเงินอย่างเดียวได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ในข้อหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าถ้าเราหยิบนะคะสุ่มหยิบรายชื่อผู้แทนประเทศไทยขึ้นมาหนึ่งชื่อแล้วจะได้ชื่อของผู้ที่ได้รับเหรียญเงินอย่างแน่นอนก็เลยไม่ใช่นะคะเพราะมีโอกาสที่จะหยิบชื่อของคนที่ได้เหรียญทองหรือเหรียญทองแดงด้วยก็ได้ อ่ะ แสดงว่าในรายชื่อของเราอ่ะนักเรียนนะคะ ก็เหมือนกับกล่องเมื่อกี้ใช่ไหมนะคะใน กล่องรายชื่อของเราเนี่ยนะคะ มีรางวัลอะไรบ้างก็มีโอกาสที่จะถูกหยิบได้หมดเลย ใช่ไหม ต่อไปข้อ2นะคะข้อ2เขาบอกว่า ผู้แทนประเทศไทยคนนี้คนที่เราหยิบชื่อเขาขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะมีโอกาสเป็นผู้ที่ได้รับเหรียญทองมากกว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับเหรียญทองแดงใช่หรือไม่เพราะเหตุใด อ่ะนักเรียนคิดว่ายังไงคะ เมื่อเราสุ่มหยิบชื่อขึ้นมา1ชื่อนะคะเขาบอกว่า มีโอกาสที่เราจะหยิบได้ชื่อของคนที่ได้เหรียญทอง มากกว่าชื่อของคนที่ได้เหรียญทองแดงเขาพูดถูกต้องไหมเอ่ย ตอบของตัวเองเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ข้อความข้อ2เนี่ยถูกต้องแล้วใช่ไหมคะก็คือใช่นั่นเองก็คือเนื่องจากว่าอะไรคะเหรียญทองอ่ะเรียนดูข้อมูลเนาะเหรียญทองเนี่ยมีคนได้ทั้งหมด11รางวัลใช่ไหมแต่ในขณะที่เหรียญทองแดงเป็นไงคะแค่7รางวัลเองเพราะฉะนั้นนะคะแสดงว่าในใบรายชื่อเนี่ยนะคะในรายชื่อของคนที่ได้รางวัลมาเนี่ยก็แสดงว่าจะต้องเป็นชื่อของคนที่ได้เหรียญทองจำนวนมากกว่าใช่ไหมมากกว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงดังนั้นโอกาสที่เราจะหยิบได้ชื่อคนที่ได้เหรียญทองก็จึงมีมากกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันที่ข้อ3ไปดูที่ข้อ3นะคะเขาถามว่า ผู้แทนประเทศไทยคนนี้จะมีโอกาสเป็นผู้ที่ได้รับเหรียญเงินน้อยกว่า นะคะเป็นผู้ที่ได้รับเหรียญทองแดงใช่หรือไม่ เหรียญเงินใช่ไหมสุ่มหยิบชื่อขึ้นมาหนึ่งชื่อ นะคะเขาถามว่า อาจจะเป็นชื่อของคนที่ได้รับเหรียญเงินนะคะน้อยกว่าเหรียญทองแดงใช่ไหม นักเรียนลองคิดเองตอบเองดูก่อนนะคะ เหรียญเงินนะคะน้อยกว่าอ๋อ เหรียญทองแดงใช่หรือไม่ใช่ ดูจากข้อมูลสถิติแล้วคนที่ได้เหรียญเงินเนี่ย23รางวัลเชียวใช่ไหมแต่ในขณะที่เหรียญทองแดงเท่าไหร่เองคะ7รางวัลเพราะฉะนั้นนะชื่อของคนที่จะได้รับเหรียญเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกสุ่มหยิบขึ้นมาได้มากกว่าใช่ไหมมากกว่าเหรียญทองอีกด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นข้อ3ก็เลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ตามที่ข้อความในโจทย์ให้มาเพราะว่าได้เหรียญเงินมากกว่าเหรียญทองแดงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหยิบได้เหรียญเงินก็มากกว่าโอกาสที่จะหยิบได้ชื่อของคนได้เหรียญทองแดง นะ อันนี้ก็สถานการณ์ที่3นะคะก็เรียบร้อย คราวนี้ต่อไปนะคะเราจะไปดูต่อกันที่สถานการณ์ที่4เลยค่ะด้วยความรวดเร็ว สถานการณ์ที่4อันนี้ให้มาเป็นสถานการณ์ยาวนิดนึงนะคะโจทย์เขาบอกว่า สถานการณ์ที่4ร้านเค้กนุ่มทำเค้กก้อนละ5ปอนด์เพื่อจำหน่ายโดยตัดเค้กแต่ละก้อนออกเป็น8ส่วน ขนาดเท่าๆกันสำหรับแบ่งขายในวันศุกร์สิ้นเดือนก่อนที่จะปิดร้าน1ชั่วโมงนะคะร้านเนี่ยเหลือเค้กส้ม8ชิ้น และเค้กช็อกโกแลต6ชิ้นจึงจัดใส่กล่องทึบที่เหมือนกันกล่องละ2ชิ้น นะคะ โดยให้แต่ละกล่องเป็นเค้กชนิดเดียวกัน แล้ววางคละกันไว้เพื่อเตรียมจำหน่ายแบบลดราคา แสดงว่าจากที่แต่เดิมมีอะไรคะ มีเค้กใช่ไหมเค้กส้มนะคะ เค้กส้มเนี่ยจำนวน8ชิ้นก็เอาไปแบ่งออกเป็น2กล่อง ใช่ไหมก็แสดงว่าจะเหลือกล่องละเท่าไหร่คะทุกคน ก็จะกลายเป็นกล่องละ4ชิ้น2กล่อง ใช่ไหมอ่ะแล้วคราวนี้ก็เหลือเค้กอะไรอีกช็อกโกแลต นะคะ เค้กช็อกโกแลตเขาบอกว่ามีอยู่เท่าไหร่คะ6กล่องออกไป6ชิ้นใช่ไหมดังนั้น แสดงว่าก็ต้องไปแบ่งใส่2กล่องก็จะเป็นกล่องละเท่าไหร่คะ3ชิ้น อ่ะแสดงว่าในกล่องทึบนะคะ ในกล่องทึบ1กล่องก็จะมีเค้กรสส้มอยู่4ชิ้นใช่ไหมแล้วก็มีเค้กรสช็อกโกแลตอยู่3ชิ้น อ่ะนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ สถานการณ์ที่4ข้อ1เขาถามว่าถ้ากัมบี้ต้องการซื้อเค้กนะจึงหยิบเค้กมา1กล่อง กัมบี้จะมีโอกาสได้เค้กชนิดใด1กล่อง อันนี้ไม่น่าจะเป็นกล่อง อันนี้น่าจะเป็นชิ้นนะคะนักเรียน อ่ะจึงหยิบเค้กมา1ชิ้นเดี๋ยวกันนะเขาใช้เป็นกล่องหมดเลยหรือ อ่ะก็คือจะเป็น เขากล่องละ2ชิ้นอ๋อเดี๋ยวขออภัยนะคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขาบอกว่า ร้านเหลือเค้กส้ม8ชิ้นและเค้กช็อกโกแลต6ชิ้นใช่ไหมจึงจัดใส่กล่องทึบที่เหมือนกันกล่องละ2ชิ้น แล้วทีนี้นะคะ โดยให้แต่ละกล่องเป็นเค้กชนิดเดียวกัน เป็นเค้กชนิดเดียวกันแล้ววางคละกันไว้นะคะเพื่อ เตรียมจำหน่ายแบบลดราคาอ่ะ ก็แสดงว่าจากนะคะ เค้กใช่ไหมเค้กส้ม8ชิ้นใช่ไหมคะเขาก็เอาไปใส่เป็นกล่องเล็ก ใช่ไหมเอาไปใส่เป็นกล่องเล็กนะคะแล้วก็ ใช่ไหมเอาไปใส่เป็นกล่องเล็กอ่ะโอเคนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นกล่องละ2ชิ้น อ่ะคราวนี้นะคะสถานการณ์ที่1เขาเลยบอกว่าถ้ากัมบี้ต้องการซื้อเค้กจึงหยิบเค้กมา1กล่อง กัมบี้จะมีโอกาสได้เค้กชนิดใดมากกว่ากันอ่ะเพราะเหตุใด อ่ะเพราะฉะนั้นก็ดูจากจำนวนเค้กก็ได้ใช่ไหมคะนักเรียนจำนวนเค้กที่เหลือเนี่ยก็คือมีเค้กส้มนะคะเหลืออยู่8ชิ้น นะคะ 8ชิ้นก็แสดงว่าชิ้นละ2กล่องใช่ไหมก็แสดงว่าจะต้องได้เป็นเท่าไหร่คะทุกคน ขออภัยนะคะอันนี้เอาใหม่นะคะแสดงว่าเค้กส้ม8ชิ้น มันก็แบ่งออกเป็น กล่องละ2ชิ้นก็แสดงว่าจะมีเค้กส้มอยู่กี่กล่องคะทุกคน มีเค้กส้ม4กล่อง ใช่ปะแล้วในขณะที่เค้กช็อกโกแลตมีอยู่6ชิ้นนะคะก็เอาไปแบ่งใส่กล่องกล่องละ2ชิ้นก็แสดงว่าจะมีเค้กช็อกโกแลตอยู่3กล่อง อ่ะโอเคคราวนี้นะคะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าซื้อเค้กนะคะหยิบมา1กล่องนะคะกัมบี้จะมีโอกาสได้เค้กชนิดใดมากกว่ากัน อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูซิ เราคิดว่าเขามีโอกาสที่จะได้เค้กชนิดไหนมากกว่ากันระหว่างเค้กส้มหรือเค้กช็อกโกแลต นักเรียนคิดว่าไงดีคะก็ต้องเป็นเค้ก ส้มใช่ไหมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเค้กส้มเนี่ยมีมากกว่าใช่ไหมถ้านับจำนวนกล่องเนี่ยนะคะเค้กส้มก็จะมีอยู่4กล่องแต่ในขณะที่เค้กช็อกโกแลตก็คือจะมีอยู่แค่3กล่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาหยิบขึ้นมา1กล่องก็มีโอกาสที่อาจจะหยิบได้เค้กช็อกโกแลตมากเค้กส้มมากกว่านั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่ามีโอกาสได้เค้กส้มมากกว่าเค้กช็อกโกแลตเพราะว่า นะคะ มีเค้กส้มเนี่ย4กล่องแล้วก็เค้กช็อกโกแลตอีก3กล่อง นะคะ อันนี้ต่อไปนะคะไปดูข้อ2นะข้อ2นะคะโจทย์เขาบอกว่า จากข้อ1ถ้ากัมบี้ได้เค้กส้มหลังจากนั้นอันนามาซื้อนะคะโดยหยิบเค้กมา2กล่อง นะแล้วมีโอกาสที่อันนาจะได้เค้ก ทั้ง2กล่องเนี่ย เข้าไปนะแล้วโอกาสที่อันนาจะได้เค้กส้มทั้ง2กล่องกับโอกาสที่อันนาจะได้เค้กช็อกโกแลตทั้ง2กล่องเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใด สมมุติว่านะคะเราเขียนแบบนี้แล้วกันเนาะเพื่อให้ดูได้ง่ายนะคะเราก็จะมีเค้กนะคะสมมุติว่าสีน้ำเงินนะคะอันนี้เป็นเค้กส้ม แล้วก็มีเค้กช็อกโกแลตนะคะสมมุติว่าครูให้เป็นสีม่วง นะคะเค้กช็อกโกแลตให้เป็นชอช้าง นะคะทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมมีอยู่ทั้งหมด7กล่องนะคะดังนั้น จากข้อ1เนี่ยโอกาสที่จะหยิบได้เค้กส้มก็มีมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีจำนวนมากกว่าคราวนี้พอมาเป็นข้อ2ปุ๊บนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ากัมบี้เนี่ยหยิบได้เค้กส้มไปแล้วก็ตัดเค้กส้มออกไป1กล่องแสดงว่าเค้กส้มเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่คะ3กล่องเค้กช็อกโกแลตก็เหลืออยู่3กล่องเพราะฉะนั้นนะคะเขาเลยถามเราว่าโอกาสที่อันนาจะได้เค้กส้มทั้ง2กล่องกับโอกาสที่อันนาจะได้เค้กช็อกโกแลตทั้ง2กล่องเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใด นั้นเนี่ยคิดว่ายังไงดีคะ เท่ากันใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเค้กที่เหลืออยู่อ่ะมันเหลืออยู่เท่ากันเลยใช่ไหมส้มก็เหลือ3ช็อกโกแลตก็เหลือ3เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะหยิบได้เค้กเหมือนกันใช่ไหมคะเท่ากันหรืออาจจะหยิบได้เค้ก2ชนิดไม่เหมือนกันก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเขาถามว่ามีโอกาสหยิบได้เค้ก2ชนิดเท่ากันไหมก็ตอบว่าเท่ากันเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตอนเนี้ยเค้กส้มก็เหลือ3เค้กช็อกโกแลตก็เหลือ3นั่นเองนะคะเหลือจำนวนเท่ากันก็เลยมีโอกาสที่จะหยิบได้เท่าๆกัน เห็นนะคะคราวนี้ต่อไปนะคะไปดูต่อกันที่ข้อ3ข้อ3สุดท้ายแล้วนะคะข้อ3เขาบอกว่าจากข้อ2ถ้าเค้กที่อนนาซื้อไปเป็นเค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่อง แล้วหลังจากนั้นนักเรียนมาซื้อเค้กที่ร้านนะคะเค้กนุ่มอีก2กล่อง นักเรียนจะมีโอกาสได้เค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องอย่างแน่นอนใช่หรือไม่เพราะเหตุใด เพราะฉะนั้นนะคะสมมุติว่าอันนานะคะมาซื้อเค้กไปแล้วแล้วเขาก็ซื้อไป2กล่องโดย2กล่องนั้นเป็นไงคะทุกคนเป็นชนิดเดียวกันเนาะสมมุติว่าเขาได้เค้กช็อกโกแลตไปแล้วกันนะคะเป็นชนิดเดียวกันเลย แสดงว่าช็อกโกแลตตัดไปละ2กล่อง ก็จะเหลือช็อกโกแลตอีก1กล่อง ใช่ไหมคะในขณะที่เหลือส้มอีก3กล่องอันนี้สมมุติเนาะสมมุติว่าอันนาเนี่ยได้ช็อกโกแลตไป2กล่อง แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยถามว่าพอนักเรียนมาซื้อนะคะนักเรียนก็จะซื้อ2กล่องเหมือนกันใช่ไหม ถามว่านักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้เค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องอย่างแน่นอนเลยไหม ก็อาจจะไม่ก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่า นักเรียนก็อาจจะมีโอกาส1กล่องได้เป็นช็อกโกแลตคู่กับอีก1กล่องเป็นส้มก็ได้หรืออาจจะมีโอกาสได้ส้มกับส้มทั้งคู่ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่มันก็คือมีโอกาสที่จะได้เค้ก2กล่องเนี่ยเป็นคนละชนิดก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อยก็คือยังเหลือเค้กช็อกโกแลตอีก1กล่องนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ในข้อ3นะคะเราก็เลยจะได้คำตอบว่าไม่ใช่นั่นเองใช่ไหมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้าอันนาได้เค้กชนิดเดียวกันไปก็จะยังเหลือเค้กชนิดเดียวกับอันนาอีก1กล่องแล้วก็อีกชนิดหนึ่งอีก3กล่องนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ นะคะนักเรียนมีโอกาสที่จะได้ชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกันก็ได้นั่นเองนะคะ โอเคนะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นสถานการณ์จากการทดลองสุ่มนะคะแล้วก็ เหตุการณ์ที่เขาถามมานะคะว่าเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้นะคะใช่หรือไม่ใช่นะ โอเคนะคะถ้างั้นก็คลิปนี้ครูก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อกันในแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ